นะครับบรรยากาศ
พูดงี้พูดงี้
แบ่งพูดแบ่งพูดพี่น้องแบ่งพูดหมู
พูดงี้
เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนาโอ้ย ฝนตกฟ้าครึ้มพี่น้อง มืดๆเลยมื้อนี้ มากินซอยจุตับ มา
พี่ก็บ่เปลี่ยนไหมตัวก้อนไหม
อันนี้พวกดีมันพี่น้อง
หัวเนี่ยหมูตัวก่อนเนาะ
โอ้
นี่จะเป็นไข่หลัง
หมูตัวก้อนนี่เมียโอ้ก็จะคือตอนได้ดีแท้
ตับหวาน สวยๆเลยพี่น้อง ว่ากันไป
ใส่ตัวนี้เมีย
ตับย่อน
ตัวย้อนกินหอยกินแล้วตับย้อน
มา
กินละย้อนกินละ ตอนไงเราลูกเต๋าโหลด4 คูณ 4บ่น่ะ
บ่ โอ้4 คูณ 4
ตอนใหญ่มัน ตอนไหนมันเข่าเขียวกลไหม
โอ้
โอ้ย
ว่าไปเอ้า
ลูกเต๋าบ่น่ะ
ลูกเต๋าพี่น้อง
ค่อยบ่เข่าเขียวกล
<laughs> ว่ากันไปสุดยอดนี่
ไอ้ตัวน้อยยังดี
นี่ไข่หลังกินบ่เนาะไข่หลัง
กินคือกันเสียบคือกัน
ไข่หลัง
ก็ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อ นี่ ไข่หลังปุดๆเลยนั่นน่ะ
ไปทางค่อยรดเนี่ย ได้
โอ้ตอนซ้ำนี่พี่น้อง หนึ่ง เดียว
ใส่อ่อน ถ้านี่ขาเต็มหมูเว้ย นั่นได้ก็ได้
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อขออนุญาตขออนุญาต
ถ้านี่ เขาพรรษาอีกตัวนึงนี่เขาพรรษานี่เขาเดี๋ยวอีกเลยนี่อีกตัวนึงเขาพรรษานี่ เขาพรรษาอีกตัวนึง เดี๋ยวนี้ก้อนเขาพรรษาก่อน เขาพรรษาเที่ยวไหนที่สองกว่า ที่สองอีกตัวนึง
เอาเจ็ด
ที่สอง
3-4 คนนั่นตัวดิ
อันนี้ละน้อยๆมันเข้มนี่ละมามามา
นะ เอา
พึ่งมา
เฮ้ยโอ้ยมาเลาะหญ้าบาดนี่เทิงว่านเขาก็บ่เลี้ยวว่าดิ
หญ้าใส่อีกงามขึ้นจากกว่านั้น
ข่อยบ่นั่นแหม อัน ข่อยเสียกไปเว้าบ่ฟังความผู้เฒ่าข่อยไปมาหลายเข้าบาดนี่ว่านบ่ทันบาดเนี่ย ด้วย
มันออกห่างยาว
บอกหากเหย้ามันก็บอดบาดถือแดดมันบอดว่าซั่นแม่นความผู้เฒ่าว่าอีหลี
แม่น
โอ้ย
ไข่หลัง
คือบ่เมียน่ะบุ้ยอ
แก้ม
เจ็บ
อกเฟซ
มาพอ
ไทย
คักแต่ว่า
กรอบลง
ออกเฟซออกไลน์ บ่มีหอมใส่บ่แก้ข้าว
งอครับ งอ
บุ้ยออกยังไงก็เห็นเลยจังไงเขากำลังมาซั่น
บ่นี่อัดไว้ซื่อๆบ่ได้ไลฟ์สด
บ่ ได้ส่งไปแม่นบ่
ครับ
ป้อนได้ครับคือป้อนได้ตัดต่ออยู่ จะได้ตัดต่อมันจะต้องมีตัดต่ออีก
โอ้บ่มีหอมเลย
โมเมนต์ไทยทีเดียว
บ่แอบใส่เย็นเลย
มันต้องมีตัดต่ออีก
เริ่ม บวชเยอะ
มีแนวย่างบ่
นี่เอาไปย่างเนี่ย ย่างนี่เอา
เออ เอาไว้ใส่ก็บ่ได้หมานำบาด
เออ ต้องทางไฟกลางๆ แม่นน่
ย่าง
หนังขี้หาดย่างหน่อย
เออ เอาก็ได้
หายางกันบ่ เอาอันนั้นก็ได้
ย่างก็ได้ ย่าง
ครับพี่น้อง ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับ มื้อนี้ปันพูดอีกครับพี่น้อง ปันพูดหมูพอนอ่อนนี่แหละครับ ไส้อ่อนได้พี่น้องเนี่ย ย่างสวยเลย
เป็นตาแซ่บให้
ตับหวาน แจ่วขม ตับจุพี่น้อง อันไหนก็เพี้ยหมู บาดพี่น้อง
ใส่อ่อนมาดิ
อ๋อ ใส่อ่อน
ใส่อ่อนเฮ็ด
งามเลย
แซ่บ เฮ็ดงัวนี่ล่ะ แจ่วใส่อ่อนมันเด้
แบ่งพูดหมูพี่น้อง แบ่งพูดหมู 12 พูด งามเลย
บ่เป็นละเสียก็เสียอยู่เด้ คันว่าอันจำสัตว์ได้นี่เนาะ ที่เป็น
แซ่บเลยพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนตกพร้อม
นี่หมูตัวเฮ็ดไง
เฮ็ดง่ายกว่าหมูบ่
มีโพอีหยังเฮ็ดง่าย
สวย
หมูกินหญ้าเนี่ย
บรรยากาศสวนยาง
เขียวยุ่งเลย
เอาไปสองกรงเลย เอาขึ้น จับไปสองตัว
เอ้า
ปลาหวาย
กูเอาตัวเดียว เอาไปสองตัวรถยังว่า
อันนี้จะเป็นหม่องต้มเครื่องใน
เนื้อก็แดงดี
แซ่บเลยพี่น้อง
เนื้องัว งัวนะ เนื้อแดงดี
ยอด เนื้องามเลย
เนื้องามเลย เนื้องาม เนื้องาม
นั่นแน่นอน แต่ได้ว่าสิ
ว้า เจ้าก็บ่ฝากไป
เออ คัดใหญ่ก่อนนะ เอามาเลย
บอกไปหม้อต้มโคตรเขาจะไหนเด้
โอ้ย สุกเขาเฮ้ย เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาต้มอยู่
ว่า
เฮ้ย พอสุกวางใส่บางหั่น
โอ้ เจ้าก็บ่ที่นั่น
บ่เอา บ่ข้าวหรอก
มันสิแซ่บบ่
เอาน้ำนี่ด้วย
มันสิแซ่บบ่ตา
มันหอมดีดิ
หอมบ่
เออ มันสิมัน มันหน่อไม้กับมันหมู มันสิจืดไปนี่นะ
นี่หั่น หอมดีเตี้ย โอ้ย มันว่า